เอาล่ะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องความผิดฐานปล้นทรัพย์ในกฎหมายไทยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเอ่อเป้าหมายคืออยากทำความเข้าใจว่า อะไรคือความแตกต่างสำคัญระหว่างปล้นทรัพย์กับการชิงทรัพย์ทั่วไป
ค่ะ
แล้วผลทางกฎหมายมันต่างกันยังไงทำไมกฎหมายถึงต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน และกำหนดโทษต่างกันด้วยครับ
อ่า จุดต่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ ระหว่างชิงทรัพย์กับปล้นทรัพย์เนี่ย ก็คือจำนวนผู้กระทำผิดค่ะ
จำนวนคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ การปล้นทรัพย์เนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องมีคนร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป
สามคนขึ้นไป
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือทั้ง สาม คนเนี่ยต้องเป็นตัวการร่วมกันตามกฎหมายด้วยนะคะ
คำว่าตัวการนี่เออมันมีความหมายเฉพาะใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ว่าไปอยู่ตรงนั้นด้วยกันเฉย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ไปอยู่ด้วยกัน คือต้องร่วมคิด ร่วมวางแผน แล้วก็ร่วมลงมือทำตามแผนนั้นด้วยกันจริง ๆ ค่ะ
ๆ อ๋อ ต้องมีส่วนร่วมในแผนและการลงมือ
ใช่ค่ะ ถ้าแค่ตกลงกันว่าจะไปทำนะ แต่ยังไม่ได้ลงมือเลย อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นแค่ซ่องโจร
ครับ
แต่ถ้าเป็นการปล้นทรัพย์ คือต้องลงมือแล้วค่ะ ทั้ง สาม คนหรือมากกว่านั้นร่วมกันทำ
เห็นภาพเลยครับ สมมติเอ่อมีคนวางแผนกัน สาม คน จะไปเอาของในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
คนหนึงอาจจะรอสตาร์ทรถอยู่ข้างนอก อีกสองคนเข้าไปหยิบของ แบบนี้ถือว่าร่วมกันตามแผนหมด
ใช่เลยค่ะ แม้คนรออยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปหยิบเอง แต่ถือว่าทำตามแผนที่วางไว้ด้วยกัน ก็เป็นตัวการร่วมกัน สาม คน
แบบนี้ก็เข้าข่ายปล้นทรัพย์แล้ว
ถูกต้องค่ะ เข้าข่ายปล้นทรัพย์ซึ่งโทษพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าหนักนะคะ
ครับ หนักแค่ไหนครับ
ตามกฎหมายมาตรา สามร้อยสี่สิบ วรรคแรกเลยคือจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง สิบห้า ปี แล้วก็มีโทษปรับด้วยตั้งแต่ สองแสน ถึง สามแสน บาทค่ะ
โอ้โห แค่ฐานความผิดเริ่มต้นก็ สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะอาจจะมองว่าการรวมตัวบรรทำผิดหลายคนมันอันตรายกว่า มีการวางแผนซับซ้อนกว่า
อืม น่าสนใจครับ แล้วถ้าเอ่อมันมีปัจจัยอื่นเพิ่มเข้ามาอีกล่ะครับ เช่น มีคนพกอาวุธไปด้วย แบบนี้เรื่องจะซับซ้อนขึ้นไหมครับ
ซับซ้อนขึ้นแล้วโทษก็หนักขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือถ้าผู้กระทำผิดเนี่ยเอ่อแม้แต่คนเดียวก็ตามนะคะ
คนเดียว
ใช่ค่ะ แค่คนเดียวในกลุ่ม มีอาวุธติดตัวไปด้วยตอนที่กำลังปล้นทรัพย์ โทษจะขยับขึ้นไปอีกค่ะ เป็นจำคุก สิบสอง ปีถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็ปรับ สองแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่าสมมุติไปกัน สาม คน เพื่อนคนหนึ่งแอบพกมีดมาเงียบๆ อีกสองคนไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
แบบนี้คือทุกคนโดนโทษหนักขึ้นหมดเลยเหรอครับ แม้จะไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ โดนหมดเลยค่ะ เพราะกฎหมายถือว่าการมีอาวุธเนี่ยเป็นเหตุลักษณะคดี
เหตุลักษณะคดี
ค่ะ คือมันส่งผลต่อทุกคนที่ร่วมกันกระทำผิด ไม่ว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าอาวุธนั้นจะได้เอามาใช้ขู่หรือทำร้ายใครหรือเปล่า แค่มีติดตัวไปในกลุ่มตอนนั้น คนใดคนหนึ่งมีก็พอแล้วค่ะ ทุกคนรับโทษหนักขึ้นหมดอันตรายมากขึ้น
แล้วถ้ามันร้ายแรงกว่านั้นล่ะครับ เช่นเอ่อการปล้นนั้นทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตไปเลย ผลจะเป็นยังไงครับ
โทษก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกค่ะ ตามผลที่เกิดขึ้นเลย
ครับ
ถ้าการปล้นเป็นเหตุให้คนอื่นอันตรายสาหัสนะคะ ซึ่งก็คือบาดเจ็บรุนแรงตามที่กฎหมายกำหนดไว้
เช่น แขนขาด ขาขาดอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น สูญเสียอวัยวะสำคัญหรือพิการไปเลย โทษจะกลายเป็นจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีค่ะ
ตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ แต่ถ้าถึงขั้นทำให้คนอื่นถึงแก่ความตาย
ครับ
อันนี้โทษสูงสุดเลยคือประหารชีวิตค่ะ
ประหารชีวิตเลยเหรอครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีอื่นที่โทษหนักระดับเดียวกัน คือจำคุกตลอดชีวิต หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเหมือนกัน
มีอะไรอีกครับ
ก็คือถ้ามีการกระทำที่แสดงความทารุณ จนทำให้คนอื่นบาดเจ็บทางกายหรือจิตใจ หรือมีการใช้ปืนยิง หรือใช้วัตถุระเบิด หรือทำการทรมาน
การกระทำทารุณนี้คือต้องดูผลที่เกิดขึ้นจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ขู่ว่าจะทำทารุณ
ใช่ค่ะ ต้องมีผลให้เกิดอันตรายจริง ๆ ส่วนการใช้ปืนยิงหรือใช้วัตถุระเบิด อันนี้ก็ต้องชัดเจนว่า มีการเอาอาวุธนั้นมาใช้จริง ๆ
อ๋อ ต่างจากเมื่อกี้ที่บอกว่าแค่มีอาวุธติดตัวไป
ถูกต้องค่ะ ถ้าแค่พกไปเฉยๆ ไม่ได้ใช้ ก็จะเข้าข่ายวรรคสอง คือมีอาวุธติดตัว โทษก็หนักอยู่แล้ว แต่ยังไม่เท่ากรณีที่ใช้อาวุธนั้นยิงหรือจุดระเบิดจริง ๆ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องอาวุธนี้เหมือนจะมีประเด็นเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ ในมาตราอื่น
อ่าใช่ค่ะ มีข้อสังเกตอีกนิดในมาตรา สามร้อยสี่สิบ ตรี คือกฎหมายจะระบุเพิ่มไปอีกว่า ถ้าการปล้นทรัพย์นั้นมีการใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดจริง ๆ หรือมีการกระทำอื่น ๆ เช่น แต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ หรือใช้รถในการหลบหนี
ครับ
ตัวผู้ที่ใช้อาวุธ หรือผู้ที่กระทำนั้น ๆ โดยตรงเนี่ยจะต้องรับโทษหนักกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรานั้น ๆ อีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
โห บวกเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้จะเน้นไปที่ตัวคนที่ลงมือใช้อาวุธโดยตรง ต่างจากเหตุมีอาวุธติดตัวไปที่กระทบทุกคนในกลุ่ม
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยการปล้นทรัพย์ต่างจากชิงทรัพย์ชัดๆ เลยคือจำนวนตัวการต้อง สาม คนขึ้นไป
ค่ะ
แล้วกฎหมายมองว่าร้ายแรงมาก โทษเลยหนักตั้งแต่ต้น และจะหนักขึ้นไปอีกมาก ๆ ถ้ามีพฤติการพิเศษเข้ามา
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการมีอาวุธติดตัวที่ส่งผลต่อทุกคนในกลุ่ม หรือถ้าทำให้เกิดอันตรายสาหัสเสียชีวิต หรือมีการใช้อาวุธจริง ๆ โทษนี้อาจไปถึงประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตได้เลย
ถูกต้องค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ซึ่งประเด็นทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วก็นำไปสู่ข้อชวนคิดที่น่าสนใจนะคะ
ยังไงครับ
คือการที่กฎหมายเรากำหนดบทลงโทษที่รุนแรงมากสำหรับการทำผิดเป็นกลุ่มแบบนี้ แล้วก็พิจารณาเหตุที่ทำให้โทษหนักขึ้นอย่างเข้มงวดมากๆ
ครับ
อย่างนี้มันอาจจะสะท้อนมุมมองของระบบกฎหมายเรา ต่อเรื่องความรับผิดชอบร่วมกันของกลุ่มคน หรืออาจจะสะท้อนว่ากฎหมายมองว่าระดับอันตรายมันเพิ่มขึ้นมากจริง ๆ เมื่ออาชญากรรมมันถูกทำในลักษณะเป็นหมู่คณะ หรือเป็นองค์กรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า สมดุลระหว่างความรับผิดส่วนบุคคล กับความรับผิดร่วมในฐานะกลุ่ม มันอยู่ตรงไหนในสายตาของกฎหมาย
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจ น่าจะเก็บไปคิดกันต่อได้ค่ะ